เมื่อใบพัดเรือหลุดแบบนี้ก็ว้าวุ่นสิครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็ได้พี่ไข่บ้านแพ้วนะครับ ตัวตึงจากหลักสองมาช่วยเรางมหาใบพัดเรือกันครับทุกคน พี่ไข่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักล่าสมบัติใต้น้ำแห่งลุ่มน้ำคลองดำเนินสะดวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ภารกิจของพี่ไข่จะงมใบพัดเรือของเราเจอหรือเปล่า ไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ อันนี้ต้องถ่วงใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้
ไม่ไม่ถ่วงไม่ได้ ไม่ถ่วงมันเดินไม่ได้ไง
ไม่ถ่วงตัวลอย
ใช่ ถ้าไม่ท่วงเรางมไม่ได้
ไม่ได้ ตูดโด่งนะเนี่ย
ตูดโด่ง
ตอนนี้นะครับพี่ไข่ก็กำลัง จะลงไปงมใบพัดด้านล่างนะครับทุกคน ตอนนี้เซต อุปกรณ์เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว นะฮะ จะดูนะว่าจะเจอหรือไม่เจอครับ นี่ จ้ะ ต้องบอกว่าต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าคลองดำเนินสะดวกเนี่ย ความลึกของคลองเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ในแปดหลักนะครับ ลึกบ้างตื้นบ้างอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถทราบได้นะครับ เพราะเราก็ไม่ได้เคยลงไปข้างล่างนะทุกคน อันนี้เราก็ฟังจาก ปากของคนที่เคยงมนะครับ เขาบอกว่าในช่วงของแต่ละคลองเนี่ยความลึกไม่เท่ากัน แต่ตรงนี้นะฮะก็ความลึกก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เมตรโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้พี่ไข่จะเจอใบพัดของเราหรือเปล่า ไปติดตามรับชมกันครับ เรื่องใบพัดขาดนะครับ เป็นเรื่องปกติของเรือนะครับ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ว่าใบพัดจะหลุด เมื่อไหร่ช่วงไหนซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ด้วยอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยอายุการใช้งานของใบพัด ขึ้นอยู่แบบหลากหลายประการนะครับ ทุกคนก็ต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนริมคลองนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ วิถีชีวิตในการงมหาใบพัดหรืองมหาของใต้คลองนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับ เพราะว่า เป็นอาชีพที่แบบต้องใช้ความสามารถสูงและความชำนาญสูงนะครับ ในลุ่มน้ำคลองดำเนินสะดวกนะครับ ก็มีไม่มากนักนะครับ ที่จะเป็นนักงมหาสิ่งของใต้น้ำนะครับ ซึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านแพ้วของเราตอนนี้ก็จะมีพี่ไข่คนนี้แหละครับ ที่คอยหาของให้กับชาวบ้านแพ้วและอำเภอใกล้เคียงทุกคน ยังไม่เจอใบพัดทุกคนแต่เจออะไรพี่ไข่เจออะไรนะ เจอท่อเลย
พ่อครับ
ใครทำหลุดมาติดต่อรับคืนได้นะครับ
อ่าหัวหน้าชาติช่างปอนครับ
โอ้โห ติดต่อรับคืนได้ครับ
<laughs>
เป้าหมายวันนี้เรางมใบพัดแต่เรามาเจอท่อ
เจอท่อครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไป
เดี๋ยวเราคุยกับทีมงานพี่ไข่ครับทุกคนว่าการงมเนี่ย จะเป็นลักษณะแบบไหนต้องบอกว่าในแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันถูกต้องไหมพี่ ความยากง่ายขึ้นอยู่กับเจ้าของเรือ
ใช่ ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง
ต้องมองให้ไว
เออ ใช่ หลุดข้างต้องมองให้ไวนะคะ
อืมแล้วผมสอบถามนะครับการงมแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ประมาณไม่เกิน สี่ ชั่วโมง
ไม่เกินสี่ชั่วโมง
ใช่ ถ้าไม่เจอคือต้องหยุดก่อน
เพราะอะไรครับ
คนงมจะไม่ไหวอะค่ะ
อืมสี่ชั่วโมงก็คือต้องบอกว่าก็เหนื่อยเหนื่อยพอสมควรเลยแหละใช่ไหม เคยมีบ้างไหมพี่แบบเราลงไปถึงปุ๊บเนี่ยเจอเลย
มีค่ะ
อันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของเจ้าของเรือด้วยเพราะว่ามองมองไวเห็นจุดมาร์กไว
อา อา
แล้วในเรื่องของถ้าเราไม่เจอแบบเนี้ยผ่านไปสี่ชั่วโมงเนี้ยเราก็งมต่อให้กับลูกค้าใช่ไหม
เออ เป็นอีกวันหนึ่งอะค่ะ
อืมคือวันนั้นเหมือนว่าเราใช้พลังงานไปเยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมเราก็มาตามมาเก็บให้ เรื่องค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ล่ะครับพี่
อ๋อ แต่ละเคสอยู่ที่ความยากง่ายค่ะ
อืมเรื่องเราไม่สามารถกำหนดได้อย่างชัดเจนเลย นะฮะก็ขึ้นอยู่กับด้วยวันเวลาด้วยความยากง่ายด้วยนะฮะแต่ก็ราคาเราก็เป็นกันเองเนาะเป็นมิตรให้กับพี่น้องชาวเรือ นะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะฮะหรือ มีของหายในคลองเนี่ยแล้วก็อยากจะงมของตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยทักไปหาพี่ไข่ได้นะฮะเดี๋ยวเรารอพี่ไข่ขึ้นมาทุกคนแล้วเราก็สัมภาษณ์พี่ไข่กันต่อครับ ผ่านไปสองชั่วโมงก็ยังไม่เจอครับทุกคน ต้องบอกว่าการหาแต่ละครั้งก็ ยากพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปตรงจุดนั้นกันต่อทุกคน นะฮะ จริงๆอะครับช่วงที่หางขาดอะก็อยู่ช่วงประมาณช่วงนี้แหละนะฮะ ที่เจ้าของเรือบอกนะครับแต่ทีเนี้ยทุกอย่างมันด้วยแรงเหวี่ยงของใบพัดเอ่อ มัน มันหลากหลายประการมากทุกคนซึ่งมัน ต้องใช้ความชำนาญของพี่ไข่ด้วยแล้วก็การที่คนขับบอกด้วยว่าหยุดช่วงนี้ตรงบางทีมันหลุดช่วงนี้ก็จริงนะแต่หางมันจะมาอยู่ตรงนี้มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดทุกคน นะฮะเพราะฉะนั้นเราติดตามรับชมกันต่อครับว่าวันนี้เราจะเจอใบพัดกันหรือเปล่า พี่ไข่เคสนี้ถือว่ายากไหม
ถือว่ายาก เพราะว่าเราจังหวะหลุดเราเราไม่รู้ว่าอ่าเพลากับใบจักรมันตามบูทไปมันติดบูทตามเครื่องไปหรือเปล่าครับ
อาการติดบูทคือยังไงครับพี่เผื่อคนดูไม่เข้าใจ
ติดบูทคือจะเป็นบูทตัวหลังที่ประคองเพลา
อืม
เพื่อไม่ให้หางเพลา กับบอกสีกัน
ครับ
ครับผม
เรามารอดูกันครับว่าพี่แกจะเจอไหมเพราะว่าอย่างที่ทีมงานบอกครับว่าถ้าเกินสี่ชั่วโมงเราก็จะพักก่อนเนาะเรายังมีเวลาเหลือครับทุกคนตากล้องทีมงานเราก็จดใจจ่อตั้งกล้องรอเลยครับมาดูกันครับว่าจะเจอไหมถ้าไม่เจอเราต้องหยุดพักกินข้าวกันก่อนทุกคนช่วงที่จังหวะเรือขาดประมาณตรงนี้นะที่เจ้าของบอกนะครับแต่ก็มันของมันอยู่ในน้ำทุกคนมันมองไม่เห็นนะช่วงขาดช่วงเครื่องมันฟรีอะครับแต่เราก็ต้องไล่ตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะพี่ไข่บอกว่าขอไล่ตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะฮะลองดูกันครับอ้าวเจอแล้วโชคดีทุกคนเจอแล้วครับภารกิจสำเร็จครับ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเราเท่ากับว่าใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมง
ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยครับ
เกือบสี่ชั่วโมงพี่เพราะว่าเราตามถ่ายเรื่อยๆเลยเนี่ย
ใช่ เพราะว่าเราหากันผิดจุด ใจเราคิดว่าตกห่างเรือเยอะ ก็เลยทำให้เราไปหาอยู่ข้างหลัง
ทางโซนนู้น
ข้างข้างต้นนู้นเลยครับ
นะ อันนี้ความหวังสุดท้าย
ใช่เพราะ
ข้องใจ
คือเรือจอดแค่ตรงนี้เอง
ใช่เรือจอดตรงนี้ทุกคนเนี่ย
เราไม่ได้คิดว่าหางจะมาหลุดตรงนี้
อืม
ก็เลยไปหาอยู่ตรงนู้น
ถ้าหาตรงนี้ตั้งแต่แรก
ครับผม ถ้ามาตรงนี้แต่ทีแรก เจอตั้งแต่ทีแรกเรียบร้อยไปแล้วครับ
<laughs> เจอลักษณะไหนครับพี่
อ่านอนอยู่กับพื้นครับ
นอนอยู่พื้นเลย
ครับผม
นอนสบายเลยนะ
อันนี้คืออาการที่พี่บอกไหมว่าติดบูทใช่ไหม
ใช่ นี่คืออาการที่ว่าหางขาดแล้วพอมันติดบูทมาเรือลากคือหางมากับตัวเรือครับผม
อืมโอเคครับ
ก็ จะมาหลุดที่ว่าใกล้ๆเรือจอดเลย
อืม
ถ้าอาการใบขาด ถ้าขาดปุ๊บ มันก็จะขาดออกไปจากตัวตัวเพลาเลย มันก็จะอยู่จะอยู่ค่อนข้างไกลจากตัวเรือเยอะครับ แต่อันนี้เรือจอดอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ อันนี้คือเพลาติดบูท มันก็เลยพาพาห่างกับตัวไปมาตกใกล้เรือครับ
ครับ
ครับผม